10 วิธีใช้หนี้พ่อแม่ให้ชีวิตเจริญ โดยหลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญสอนว่าชีวิตจะเจริญต้องเริ่มจากพ่อแม่ ผู้เป็นพระอรหันต์ของลูก เพียงทำให้ได้ 10 ข้อนี้ กรรมเก่าจะคลาย ชีวิตจะดีขึ้นทันตา 1. ทำความดีให้ตัวเองเป็นการตอบแทนบุญพ่อแม่ 2. ถ้าแม่ล่วงลับให้ทำบุญอุทิศไป 3. ถ้ายังอยู่ให้กลับไปกราบเท้า ขอพร ขออโหสิกรรม 4. ถอนคำพูดไม่ดีที่เคยล่วงเกิน 5. หยุดเถียงพ่อแม่ ทำแล้วตกต่ำ 6. ขออโหสิกรรมด้วยน้ำและดอกมะลิ 7. แต่งงานไปแล้วอย่าลืมกลับไปหาท่าน 8. ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ถือเป็นมงคล 9. ของของพ่อแม่อย่าเอาไปทิ้ง เป็นมรดกบุญ 10. อยากก้าวหน้าให้เพิ่มกุศล นั่งกรรมฐานเป็นประจำ ผู้ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ เงินทองไหลมา หน้าที่ราบรื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เริ่มวันนี้ชีวิตจะเปลี่ยนครับ